How to เจ๋งยังไง ถ้าใจไม่เอา มือไม่ทำ มันก็ไม่ไปไหน นี่คือ 3 คำที่คนสำเร็จไม่พูด แต่คนล้มเหลวชอบทำ ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยผมเห็นคนที่ชอบออกมาวิพากษ์วิจารณ์หนังสือ How to ในทำนองที่ว่าหนังสือสอนรวยหนังสือธุรกิจอ่านมาครึ่งชีวิตไม่เห็นจะรวยสักที ตกลงไอ้หนังสือพวกนี้นี่มันหลอกลวงหรือเปล่า คนอ่านจริงเนี่ยไม่มีใครรวยหรอก เพราะคนที่รวยก็มีแต่คนที่เขียนหนังสือขายนั่นแหละ ซึ่งทุกครั้งที่ผมได้ยินหรือว่าเห็นคนที่เขาพูดแบบนี้เนี่ย ผมก็มักจะพูดในใจนะครับว่า how to เจ๋งยังไง ถ้าใจไม่เอา มือไม่ทำ มันก็ไม่ไปไหนอยู่ดี เพราะสิ่งแรกที่ควรเข้าใจคือ หนังสือเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ่านแล้วเหมือนบทสวดที่เสกเงินขึ้นมาได้ แต่หนังสือมันคือคู่มือให้นำไปใช้งานต่างหาก คุณลองนึกภาพดูนะครับ สมมุติว่าคุณขับรถไปจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แล้วรถเนี่ยมันดันเสียขึ้นมา คุณก็เลยหาหนังสือคู่มือในการซ่อมรถเนี่ย พอคุณเจอแล้วคุณก็เปิดคู่มือขึ้นมาอ่านครับ พอคุณอ่านจบคุณก็เป่ามนต์ไปที่รถ คุณคิดว่ารถมันจะสตาร์ทติดไหมครับ คำตอบคือไม่จริงไหมครับ เพราะการอ่านคู่มือมันไม่ได้ทำให้ซ่อมรถได้ การอ่านแล้วนำวิธีการเอาความรู้จากคู่มือไปลงมือทำไปซ่อมรถด้วยมือตัวเองต่างหาก ถึงจะทำให้รถเราเนี่ยสตาร์ทติด ดังนั้นถ้ามัวแต่อ่าน how to แล้วมานั่งรอให้รวยมันก็ไม่ต่างกับการไปนั่งขูดต้นไม้ขอหวยหรอกครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่า ผมสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ทุกวันนี้ ผมรวยมาได้ทุกวันนี้ ผมมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ผมมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาเป็นหลักล้านต่อเดือนเนี่ย เพราะอ่านหนังสือล้วนๆครับ จนถึงวันนี้นะครับ ผมยังคิดอยู่เลยครับว่า ถ้าผมไม่เริ่มอ่านหนังสือวันนั้นเนี่ย ชีวิตของผมวันนี้จะอยู่มุมไหนของโลกเนี่ย ผมยังจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ และในวันนี้ครับ ผมก็เลยถอดบทเรียน 3 ข้อที่ผมพบว่าคนล้มเหลวเนี่ยชอบพูดครับ แต่คนสำเร็จเนี่ยเขาไม่ทำกัน มาแบ่งปันให้ทุกคนนำไปปรับใช้กับชีวิตกันนะครับ ข้อ 1 ครับ คนล้มเหลวชอบพูดคำว่ารอ ส่วนคนสำเร็จลงมือทำ คนล้มเหลวมักชอบพูดคำว่ารอครับ รอทุน รอโอกาส รอ connection รอพร้อม แต่คนสำเร็จจะพูดกับตัวเองว่าทำยังไงถึงจะมีทุน ทำยังไงถึงจะมีโอกาส ทำยังไงถึงจะมี connection แล้วไปหาคำตอบจากคำถามนี้ครับ ถ้าไม่มีทุน มีวิธีไหนบ้างล่ะ ที่จะทำธุรกิจได้โดยไม่มีเงินทุน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะไม่ยกตัวอย่างเคสของตัวเองแล้วเพราะว่าคนที่ติดตามเพจสมองไหลมานานนะครับน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะครับตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจหนังสือ ผมใช้วิธีการ pre-order ครับคือรับออเดอร์จากลูกค้ามาก่อนให้ลูกค้าโอนเงินมาก่อนแล้วเอาเงินนั้นแหละครับไปซื้อหนังสือจากร้านหนังสือมาใส่ซองส่งไปรษณีย์ทีหลังแล้วก็กินกำไรส่วนต่างเอาจนสามารถทำรายได้หลักแสนได้นะครับในตอนนั้น แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของเพื่อนผมคนหนึ่งครับเธอมาขอคำปรึกษาจากผมครับว่าถ้าเขาไม่มีเงินทุนเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงถึงจะเริ่มต้นธุรกิจได้ คุณเห็นไหมครับว่าเขาจะไม่พูดว่าไม่มีเงินทุนแล้วเลิกครับแต่เขามาถามคนที่เคยทำสำเร็จแล้วว่าไม่มีเงินทุนควรทำยังไง ผมก็เลยให้ไอเดียเธอไปว่าให้ไปเอารูปจากในร้าน Shopee อะครับ เอารูปเลยครับแล้วมาโพสต์ลง Marketplace ใน Facebook นะครับแล้วก็ตั้งราคาให้สูงกว่าเพื่อทำกำไรเป็นการทดสอบว่าเฮ้ยสินค้าแบบนี้จะมีคนมาซื้อไหมถ้าเอาสินค้าตัวนี้จะมีคนมาซื้อหรือเปล่าคือไม่ต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อของมาสต็อกก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าของสิ่งนั้นเนี่ยคนต้องการหรือเปล่า แต่เราเอารูปมาโพสต์ก่อนครับเพื่อทดสอบว่าสินค้าแบบนี้จะมีคนทักซื้อไหมถ้ามีคนทักซื้อนะครับก็ทำต่อแต่ถ้าไม่มีก็แค่ปรับใหม่ไปหาสินค้าอื่นมานะครับ ต่อไปข้อ2ครับคนล้มเหลวชอบพูดคำว่าแต่ส่วนคนสำเร็จไม่หาข้ออ้างให้กับตัวเองครับจริงๆในชีวิตคนเราเนี่ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ฉุดรั้งความก้าวหน้าในชีวิตถ้าเลิกข้อนี้ได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นทันทีนั่นก็คือเลิกอ้างครับหลังจากที่ผมให้ไอเดียเพื่อนผมที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไปนะครับเธอไม่พูดคำว่าแต่สักคำเลยครับแต่ฉันไม่เก่งแต่ฉันไม่เคยทำแต่ฉันคิดว่าคงไม่มีใครซื้อหรอกแต่สิ่งที่เธอทำคืออะไรครับวันนั้นเธอไปลงมือทำทันทีครับเพราะอย่างที่บอกครับว่ามันคือการทดสอบตลาดถ้าไม่มีคนทักซื้อ ก็แค่ไปหาสินค้าใหม่มาโพสต์นะครับแต่ถ้ามีคนทักซื้อก็ไปต่อครับก็ทำต่อไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลยสิ่งที่เธอทำคือเธอไปเอารูปเครื่องใช้ไฟฟ้าครับราคาประมาณ490จาก Shopee มาโพสต์ลง Marketplace ใน Facebook ครับแล้วก็ตั้งราคาขายที่599 บาท ผ่านไป3ชั่วโมงครับปรากฏว่ามีคนทักมาซื้อของจริงๆด้วย แล้วก็โอนเงินมาจริงๆเมื่อมีคนโอนเงินเธอก็ไปกดสั่งซื้อต่อเลยครับใน Shopee แล้วให้ทางร้าน Shopee เนี่ยครับส่งของไปให้กับลูกค้าเลยกลายเป็นว่าเธอไม่ต้องใช้เงินทุนอะไรเลยครับแต่เธอสามารถทำกำไรได้แล้ว109 บาทภายใน3ชั่วโมงจนตอนนี้ครับเธอได้เอาเงินทุนก้อนแรกที่ทำได้นั้นมาต่อยอดธุรกิจออนไลน์จนปัจจุบันนี้ครับลาออกจากงานประจำไปแล้ว คำถามคือเธอเก่งกว่าเธอฉลาดกว่าเธอมีเงินทุนมากกว่ามีโอกาสมากกว่ามี connection มากกว่าคนอื่นไหม คำตอบคือไม่ครับสิ่งที่เธอทำมีแค่อย่างเดียวคือเลิกอ้าง และข้อสุดท้ายครับคือข้อ3ครับ คนล้มเหลวเนี่ยชอบพูดคำว่าจะส่วนคนสำเร็จมีแต่คำว่าเอาจริง เวลาผมกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับผมก็มักจะไปเยี่ยมเพื่อนๆที่จบรุ่นเดียวกันเพื่อไปพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบเสมอนะครับซึ่งทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยผมก็มักเห็นความแตกต่างของเพื่อนที่ทำธุรกิจเติบโตจนสำเร็จในระดับหนึ่งกับเพื่อนที่เจอกันกี่ปีกี่ปีก็ถามแต่คำถามเดิมๆแล้วก็ยังไม่ไปไหน ความแตกต่างที่ผมสังเกตได้จากเพื่อน2กลุ่มนี้ก็คือ คนที่ยังไม่สำเร็จ เวลาเจอกันทีไรเขามีแต่ชอบพูดคำว่าจะครับ มาพูดคุยกับผมมาขอไอเดียซึ่งตอนฟังไอเดียหน้าตาเขาก็ดูมีแรงบันดาลใจนะดูมีไฟมากเลย แล้วก็บอกว่าจะทำจะทำจะทำแต่พอเวลาผ่านไปครับมาเจอกันอีกทีเขาก็ยังพูดคำเดิมครับว่าจะ แต่เพื่อนที่สำเร็จครับเขาจะพูดคำว่าจะแค่ครั้งเดียวครับพอผ่านไป1ปีมานั่งคุยกันอีกทีเขาจะมาบอกผมว่าเขาทำแล้วนะแล้วก็กำลังลุยอย่างเอาจริงเอาจังด้วย ยกตัวอย่างเพื่อนรุ่นพี่ผมคนหนึ่งครับที่เขาทำร้านกาแฟ เขาทำตอนที่เขาไม่มีเงินทุนเลยนะเขาไม่มีเงินจนคุณพ่อของเขาอะครับต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขายเพื่อเอาเงินทุนมาเปิดร้านกาแฟก่อนซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับมอเตอร์ไซค์ที่ขายมันคือ ขายได้แค่หลักหมื่นต้นๆนะครับ มันจะไปเปิดร้านกาแฟได้ยังไงจริงไหมไหนจะค่าเครื่องกาแฟหลักแสนค่าตกแต่งร้านค่าแอร์ค่าเก้าอี้ค่าอินเทอร์เน็ต แต่สิ่งที่เขาทำคืออะไรครับเขาถามตัวเองว่า ก็ฉันไม่มีเงินทุนเยอะจะทำยังไงได้บ้างมันพอมีวิธีไหนบ้างที่สามารถจะทำกาแฟให้ลูกค้าทานได้ด้วยเงินทุนเท่านี้ เขาก็เลยมาค้นพบว่า งั้นก็ใช้เครื่องทำกาแฟแบบ manual ไปก่อนแล้วกันแบบ slow bar ครับที่ใช้มือกด แล้วก็ใช้แรงจากตัวเองเนี่ยครับก่ออิฐสร้างบาร์ขึ้นมาเองนะครับก่ออิฐเลยครับเอาอิฐแดงเนี่ยมาก่อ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 เป็นบาร์เลยครับ เมื่อเขาทำไปแล้วเขาก็ไม่มีคำว่าแต่นะครับเขาไม่เคยพูดเลยครับว่าแต่มันไม่มีแอร์นี่นะไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ แต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่ไม่มีเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยจะทำได้หรอ แต่สิ่งที่เขาทำครับคือไม่มีเครื่องคั่วกาแฟใช่ไหมก็คั่วกับกระทะนี่แหละไม่มีแอร์ไม่มีโต๊ะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมก็ขายเฉพาะหิ้วกลับบ้านไปก่อนก็ได้เนี่ยเพราะช่วงโควิดพอดี ร้านอื่นๆหลายๆร้านที่เป็นร้านใหญ่ร้านที่เขามีเงินทุนเยอะเขาก็ต้องทำกาแฟให้ลูกค้าเนี่ยหิ้วกลับบ้านเหมือนกันดังนั้นเราก็ใช้ช่องว่างตรงนี้แหละครับในการเริ่มต้นธุรกิจขอแค่ทำกาแฟให้แตกต่างและอร่อยมากกว่าคนอื่นให้ได้ก็พอ เมื่อเขาคิดแล้วครับ เขาไม่มีคำว่าจะด้วยนะ เพราะทั้งหมดนี้เขาเอาจริงทำจริงครับ จนวันนี้ผ่านไปแล้วกว่า 1 ปีนะครับ ร้านกาแฟแห่งนี้เติบโตครับ สวนทางกับคำพูดของใครอีกหลายคนที่ว่าร้านกาแฟตอนนี้คนทำเยอะแล้วทำไปก็เจ๊ง แต่ทำไมเพื่อนผมที่ไม่ได้มีเงินทุนมากมายเลย เขาถึงประสบความสำเร็จและร้านกาแฟเนี่ยเติบโตมีคนเต็มร้านและตอนนี้ขยายสาขาแล้ว เพื่อนผมคนนี้เนี่ยผมเห็นเขาตั้งแต่ที่เขาเนี่ยเปิดร้านวันแรกเลยนะครับ วันที่ร้านไม่มีแม้แต่สีจะทาให้สวย วันที่ร้านของเขาเป็นแค่ห้องแถวไม่ต่างกับร้านขายวัสดุก่อสร้าง แต่สิ่งที่แตกต่างคือรสชาติกาแฟที่หาที่ไหนไม่ได้ครับ เขาทำให้คนที่ไม่ชอบกินกาแฟอย่างผมเนี่ยกินกาแฟได้ จนถึงขั้นที่ผมต้องขอร่วมลงทุนกับเขาตั้งแต่วันแรกเลย เพราะมองจากความตั้งใจความไม่มีข้ออ้าง แล้วก็ความเอาจริงเอาจังของเขา บวกกับรูปแบบธุรกิจซึ่งดูแล้วมันเติบโตแน่นอนเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามครับ ตอนนั้นเนี่ยผมโดนปฏิเสธที่จะขอร่วมลงทุนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม จนวันนี้เนี่ยร้านของเขาก็เติบโตนะครับ แล้วก็ในวันที่เขาอยากจะขยายสาขาเนี่ย เพื่อนคนนี้ก็โทรมาหาผมครับ บอกว่าอยากจะเปิดสาขาและสนใจอยากจะร่วมลงทุนไหม ซึ่งแน่นอนคุณก็คงรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับว่า ผมจะตอบเขายังไง เพราะตลอด 1 ปีที่ผ่านมา ผมแทบจะคุยกับเขาตลอดเวลาเลยครับ แนะนำธุรกิจให้เขาตลอด ให้คำปรึกษาเขาตลอด คือไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนะครับ แต่ชอบความตั้งใจ ชอบสิ่งที่เขาทำ ชอบความแตกต่างของเขาครับ จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เห็นความตั้งใจในตัวผม แล้วก็มาขอร่วมลงทุนนะครับ คุณเห็นไหมครับว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่รอ เขาจะไม่มีข้ออ้าง และเขาก็จะเอาจริงครับ เขาจะไม่มองว่าตัวเองขาดอะไร เขาจะไม่มองว่าคนอื่นมีอะไรที่เราไม่มี เพราะถ้ามัวแต่รอพร้อม ชาติหน้าก็คงไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที ทุกคนเนี่ยครับล้วนขาดบางอย่างไม่เหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นต้องมีในสิ่งที่คนอื่นเขามีก็ได้ เพราะบางทีสิ่งที่เรามีคนอื่นก็อาจจะไม่มีนี่นา ดังนั้นอย่ามัวแต่มองหาในสิ่งที่ตัวเองขาด จนพลาดต้นทุนที่ตัวเองมี เพราะมนุษย์ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบครับ แต่เราเกิดมาเพื่อสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่า ต่อไปนี้ฉันจะลงมือทำ ฉันจะเลิกอ้าง และฉันจะเอาจริง ก็พิมพ์คำว่าลุยนะครับ มาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย หรือจะแชร์คลิปนี้เก็บไว้เตือนใจตัวเองก็ได้นะครับ และเราจะเติบโตไปด้วยกันครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ เวลาที่ผมเอามาเสิร์ฟให้กับคุณ แล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ